สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเมาส์มอยกันยามเช้าในสวนอีกแล้วนะคะ เอ้ย โควิดก็ระบาดซะจริง แถวบ้านฉันก็เป็นพื้นที่สีแดงหมดแล้วค่ะ ทั้งโรงเรียนอนุบาล ทั้งสำนักชีอะไรกันติดกันวุ่นวะวุ่นวาย ก็ระวังตัวกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านกันกันเฝ้าสิงบ้านสิงสวนกันไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาคุยเรื่องหวยดีกว่า ไม่รู้หวยงวดนี้จะออกหรือเปล่านะ วันที่สองพฤษภา ก็อย่างที่บอกค่ะ งวดนี้ชอบเลขเบิ้ลน่ะ ไม่รู้จะเลขเบิ้ลอะไร ห้าห้าไหมอ่ะ สองสองไหมอ่ะ หรือว่าจะรูดดีคะ ก็ไปคิดกันเอาเองเนาะ ถ้ามันไม่เบิ้ล แต่ส่วนใหญ่ฉันว่าหวยมันอะไรที่มันชอบเบิ้ลนะ ไม่รู้จะเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดมามันแรงเร็วมากเลยค่ะ คุณน่ากลัวจริงๆ โอเคค่ะ วันนี้ลงคลิปแค่นี้แหละค่ะ กะเทยเฒ่ามาเมาท์มอยยามเช้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย